กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้มาอยู่กับ ช่อง ผมลืมแล้ว ไม่เป็นไรครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire เหมือนเดิมก็แล้วกัน พอดีช่วงนี้ <coughs> ผมไม่นั่น <coughs> พวกใกล้สอบครับ ก็เลยต้องอ่านหนังสือเยอะหน่อย นี่ครับโหมด auto game ปิดทุกอย่างครับ นี่ครับ ไฟเพิ่งมาผมเพิ่งอัดคลิปไงครับ นี่ เปิดแล้วโอเคครับ ช้าจัง แต่แล้ว อุ้ยแครี่กับสวิปนั่นนี่ครับ ส่วนตัวไอ้พวกนี้ผมไม่รู้นะครับไอ้สามตัวนั่นน่ะ <coughs> ตอนนี้ผมก็ย้ายมาอยู่แคนคนอื่นนะครับแคนเพื่อนผมเองชื่อตะวันครับ มีที่ปรึกษาหลายคนครับ เอาเข้าไปเอ้ย Battle Tag มาแล้ว ได้ Battle Tag แล้ว อย่างจีจีท่าแล้ว โอ้โห โอ้โห ผมต้องไปเล่นซะแล้ว เชิญทีม ใครออนมั่งอะ ไอเด็กข้างบ้านที่มัน ผมเพิ่งไอ้นั่นเมื่อหลายวันก่อนครับคลิปที่แล้วครับ อะไรม่อนพี่อัดคลิปนะ ม่อนพี่อัดคลิปนะ ม่อน
ลงแรงลงแรงลงแรง
ก็ได้ พี่อัดคลิปนะ พี่อัดคลิปนะ อย่าเป็นตัวถ่วงก็แล้วกันพี่อัดคลิปอยู่
ไปตัวสามเลยพี่
ถ้าทุกคนไม่เห็นแคนไม่เห็นชื่อแคนผมก็ ดูทางซ้ายมือมุมบนได้เลยครับ ทุกคน N จุดก็จุด สายฟ้าครับอักษรพิเศษ ตอนนี้ผมก็โดนรีมาอยู่แรง silver นะครับครับ ตัดคลิปผมจะตัดคลิปไปตอนเข้าเกมมันนะครับ โอเคครับ มีโปรแกรมมาแล้วด้วย ตอนนี้ก็มาอยู่ในหน้าล็อบบี้นะครับโอ้ยผมลืมเอา skill มาเปลี่ยน skill ไม่ทันขอโทษนะครับ ไม่เป็นไร ว่าแต่พวกนี้คืออะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนหัวไปนัดหนึ่งอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอยากได้มากเลย เติมไม่ได้อะ เข้าเกมนะครับ
เสียงหลังตัวสีแดงๆ ร้านไปที่ร้านเรา
ม่อนมาบ้านพี่ดิ
โอเคจะหนูไป
เอาแล้วนะครับม่อนพี่จะปิดไมค์นะ โอเคครับปิด โอเคครับ ปิดไมค์ นี่ ผมมีแอร์บอทเทพเยอะเพราะผมไม่ใช้ครับ ก็ลงตรงนั้นก็แล้วกันนะครับเพราะตรงนั้นมันทำเลดี ตรงนั้นมันทำเลดีถ้าผมปิดคลิปไปว่า ถ้าผมตัดคลิปไปว่าผม ไม่ว่างนะครับ ผมมีธุระผม เป็นลูกไอ้นั่น ลูก แม่ค้า พักหน้า โอ้ยตกตกตก โอ้โห เลยลงมาก็ตกเลยเอ๊ะ ของดีของดีทุกลา อ๋อเชดเดอร์ นี่ดีเซิร์ฟอะ ใครอยากให้มีดีเซิร์ฟช่วยคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ด้วยครับ เดี๋ยวผมจะไปบอก นะครับ โอเคครับ ได้ละ จะกลับอุ้ม ว้าวที่เท่นเยอะ โอ้ยเจ็บ ผมน่าเจ็บ ก็5 นาที 30 วิเลยครับ แฟชั่นบูลทำงานนะ ตั้งค่าแบบนะครับ ไม่ออกมันไม่ดี ไม่เอา M4 ดีกว่า M4 มันไม่ดีนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับ M4 มันไม่ดี เก็บกระสุนมาไหมเนี่ย เดี๋ยวจะเก็บกระสุนดีกว่า เอาละครับครับปั๊บ เฮ้ยอย่าพูดอย่า ครับ ถ้าผมเงียบแปลว่าผมตั้งใจเล่นแล้วนะครับ โทษทีครับ โทษทีครับเมื่อกี้เสียงคนข้างบ้านมาพูดกับแม่ผมครับ
ไปทำงานต้องไปปะ
ครับ ยังไม่จบความเลย เฮ้ย น่ากลัว ใครโดนยิง เอาละครับตอนนี้ทุกคนจะไปแล้วผมพูดได้ครับ เฮ้ยใครล้มไอ้มอน มอนล้มครับไอ้มอนอะ สิเพนยัง หายไปแล้ว เนี่ยต้องระวังทางนี้ต้องระวัง หัวหนึ่งหัวทุกเม็ด มาดิครับ มาดิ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  ผมช่วยผมเลือกเลยครับSUD นั่นแหละ นี่ฮะนี่อย่างเท่ ในตัวมันมีอะไรมั้งนะ อืมอืม อืมอืมอืม อืม มีกระสุนให้พร้อม มีกระทะแล้ว ผมไม่โดนยิงเลยนะครับน้องๆ ไม่โดนยิงเลยนะครับน้องๆ ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมกับเพื่อนให้เพื่อนๆดูด้วยครับให้ได้เข้ามาด่าหรือว่าเข้ามาอะไรก็ได้ครับ เอาแค่มีคนดูก็พอครับ โอ้โห อุ้ย อุ้ยอุ้ยหัว อุ้ย อุ้ย อุ้ยเกือบตาย ผมเกือบตายแล้วทุกคน ดูดิมันทำกับผมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคน มันมีนั่นไง ว่าละ ผมตายแน่ๆผมตายแน่ๆไม่มีเพื่อนมาช่วยผม นั่น <coughs> เฮ้ยนี่ทำอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยลอยไอ้นี่ลอยไอ้นี่ลอยไอ้นี่ลอย ไอ้นี่ลอย คือ ไอ้นี่ทำอะไร คือ ไอ้นี่ทำอะไรอยู่ แบบผมจะคงอัดคลิปได้ไม่นานนะครับ เฮ้ย มันไม่รู้ตัวนะครับมันไม่รู้ตัวนะครับครับผม มันไม่รู้ตัวนะครับ ที่อัดคลิปอยู่ ที่อัดคลิปอยู่เนี่ย
เงียบเงียบ กูไปโกสั่งเลย ตัวสุดท้าย
พี่ยายไม่อยู่แทนคนอื่น
พี่
อันนั้นเอ้ยยา เอาแล้วนะครับผมคงจะอัดคลิปได้ไม่นานแล้ว เสียงมันแทรก เดี๋ยวพี่ ผมอัด คลิปไอ้เสก กินดิ กินดิ
เป็นไม่ดีหรอ กินได้อะ
ไม่รู้นะว่าเน่ายังอ่ะ ไปเลยเพื่อนไปเลยเพื่อน เพื่อน นี่มันอยู่เรสโซน แรงดีนะเนี่ย เนี่ยแคนนักมวยแรก ถ้าได้ยินเสียงแทรกก็ขอโทษด้วยนะครับ มันมีคนเปิดเพลงแทรก มันเหลือแค่8 คนไอ้นี่ได้ที่หนึ่งด้วยโปร โป โป โปยังสูงเลย อะไรนะ อะไรนะโปเหรอ โปรผมเจอโปรครับทุกคนผมเจอโปรเพื่อนผมเจอโปรครับทุกคนเพื่อนผมเจอโปร เพื่อนผมเจอโปรบินได้ครับทุกคน เอาละครับเพื่อนผมเจอโปรแล้วนะครับโปรกระโดดสูง ยังสูงเลย เกือบโดนเกือบโดน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหลังมาหลังมาหลังมา เฮ้ย ตายแน่ไอ้นี่ตายแน่ผมเชื่อ
ก็ทำไมดิ
เดี๋ยวเด็ดเลยแค่คนเอง เหลือแค่ห้าคนเอง ไอ้นี่สังหารแค่หนึ่ง มั่ง มั่ง มั่งเมื่อกี้พี่ยิงหัวไปเพียบเลยพี่ปืนครับ แต่ พี่ไปเก็บศพม่อนมา
ไม่เป็นไรหรอกไม่ให้อภัย หนูฆ่าได้ไปหนึ่งตัวแล้ว
พี่ฆ่าได้4ตัวเอ้ย5ตัว พี่ฆ่าได้5ตัว
จริงเหรอ พี่หนูฆ่าได้ห้าตัว
หัวทุกเม็ด
จริงปะ
จริงพูดพี่พูดจริงไม่ใช่เดี๋ยวไปดูในคลิปพี่ ไปเพื่อนเลยนิดเดียว เฮ้ยเดี๋ยว มันขึ้นไปอยู่บนนั้นเหรอ น่าสงสัย มันน่าจะหาที่แคมป์ ผมอยากจะโหลดมาโครมากเลยแต่โหลดไม่ได้
จะเอา
เฮ้ยอะไรล่ะ
ที่หนึ่งเลยนะ
เฮ้ยนั่นเห็นไหมเพื่อนเพื่อนเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมเออเดี๋ยว คิดออกแล้วที่มันกระโดดขึ้นไปสูงขนาดนั้นก็ปืนยิงตะของไง
เดี๋ยว
เฮ้ยทางขวาขวาขวา เฮ้ยขวาอีกขวาอีกตรงนี้เห็นไหมนะ เห็นไหมนะพลาดไปหลายตัวแล้วนะตรงนั้นมี4ตัวเลยนะ
ปลาตัวตา
เฮ้ยเร็วๆดีอุ้ยนั่นไงโดนวงจนได้ เฮ้ยถือคาตานะแล้ววิ่งสิเฮ้ยไอ้บ้า เพื่อนผมตายแน่ครับทุกคน ตาย นี่ตาย นั่นว่าแล้ว
เขาเรียกว่าผี
เห็นไหมครับ อะไรของมันเนี่ย งั้นผมก็ขึ้นแล้วครับ บวกตั้ง92แล้วครับ อุ้ยเกือบแล้วนะ เกือบแล้วนะไม้ <laughs>
ครับรออะไร
ถ้างั้นคลิปวันนี้ โทษทีครับเมื่อกี้เสียงแทรกครับ ถ้างั้นคลิปวันนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ใช้อรรถรสในการรับชม นะครับ แล้วก็นะครับ 64เลยเหรอเพิ่มเป็น24เลยเหรอ นี่เลย นี่เลยนี่ ผมอยู่กลางนะครับแล้วก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ